แต่เรา
ดิ้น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 โอ้พอถึง7-8ก็ดิ้นก็จบไปพอจบเสร็จปุ๊บไอ้อาร์ตโดนขึ้นไปขังมืดขังมืดด่านฟ้า
ซึ่งด่านฟ้าเป็นขังจอยนะ
ใช่ทั้งที่ผมเป็นคนก่อเรื่องแต่ผมตอแหลจนมันขึ้นไปขังได้ขึ้นไปขังผมก็อยู่ข้างล่าง
แต่เรา โดนอยู่ข้างล่างปกติใช้ชีวิตปกติ
เออ ใช่พอผมอยู่ข้างล่างปุ๊บไออาร์ตก็ขึ้นไปขังได้ประมาณ7 วัน 8 วันมั้งไออาร์ตลงมาไออาร์ตลงมาก็เดินผ่านผมก็ด่าผมทุกวันไอ้เฮียมึงแม่งไม่จี้โก้ไอสัตว์แทงกูข้างหลังอะไรเงี้ย
อ่า
ด่าผมทุกวันด่าด่าด่าผมก็ไม่ค่อยตอบโต้หรอกรำคาญบางทีผมก็เมาผมก็ด่ามันผมบอกไอ้อาร์ตมึงไปคิดเอาใหม่นะเว้ยว่ากูอะแทงมึงข้างหลังเปล่าหรือว่ามึงจำไม่ได้วันนั้นอะว่าใครเป็นคนสะกิดไหล่มึง
ครับ อืม อื
เพราะว่าผมสะกิดให้หันมาก่อนเพราะผมไม่ได้แทงข้างหลัง
ม ครับ อืม
ผมสะกิดแล้วมึงหันมาถ้ากูแทงมึงข้างหลังอะเหี้ยแผงหลังกูต้องมีเลย
ก็จะมองว่าไม่ได้ปัดแน่นอน
ถ้าไม่สะกิดก็คงไม่แทงตัวกันหรอกจริงป่ะถ้าไม่ใช่เพื่อนกันถูกไหม
ครับใช่ มันต้องเข้าคอแล้วหนึ่ง
ใช่คนมันก็แทงขึ้นคออยู่แล้วพอเสร็จปุ๊บก็แฝกกันไปแฝกกันมาแฝกกันไปมาตอนนั้นผมรอเก็บไอ้ต้นไก่ก้ออยู่เพราะว่าไอ้ต้นไก่ก้อวันนั้นเป็น
อืม